สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15:30 น.ผ่านทางช่องทางที่หลากหลายเรื่องราวที่จะนำเสนอกันในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามโรคเกาะติดชีวิตคนเมืองพร้อมทั้งสาเหตุและวิธีการในการป้องกันในขณะเดียวกันจะพามาติดตามการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับสภาวะโรคต่างๆทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของโรงเรียนคืนชีพในพื้นที่จังหวัดพิจิตรพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ โครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นเงินทุนฉุกเฉินนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติทั้งภัยธรรมชาติภัยตามฤดูกาลอุทกภัย วาตภัยอัคคีภัยและภัยที่เป็นอันตรายกับสุขภาพที่คาดการไม่ได้เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนสภากาชาดไทยจึงขอเชิญชวนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสนับสนุนเงินทุนร่วมกับสภากาชาดไทยได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสภากาชาดไทยชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี 045-3-04002-3 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทั้งนี้เงินบริจาคสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วันนี้ออมกับสลากออมสินพิเศษ 2 ปี สุขที่ได้ออมและยังสุขเพิ่มที่ได้ลุ้นเงินล้าน เพราะออมสินเพิ่มเงินรางวัลที่ 1 ให้สูงขึ้นเป็น 10 ล้านบาท เพิ่มเงินรางวัลเลขท้าย 4 ตัว แล้วยังเพิ่มดอกเบี้ยสูงกว่าเดิม รีบเลย ฝากสลากได้ที่ออมสินทุกสาขา หรือฝากผ่านแอปไมโมตั้งแต่ 12 ตุลาคมนี้ สลากออมสินพิเศษ 2 ปี ไม่ต้องเสียภาษี รัฐบาลเป็นประกัน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ การที่เราขยันทำงานถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะ แต่บางคนก็ขยันทำงานมากจนเกินไปอะค่ะ อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งวันหรือว่าประชุมเป็นระยะเวลานานๆ โดยลืมที่จะสนใจใส่ใจสุขภาพและร่างกายของตนเอง อย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเจ็บป่วยขึ้นมา งานที่เรารักก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ดังนั้นในวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาสำรวจร่างกายของตนเองหน่อยค่ะว่าเราแข็งแรงดีพอที่จะต่อสู้กับงานหนักที่อยู่ข้างหน้าหรือไม่ เพราะหลายครั้งหลายหนมักจะมีโรคที่ตามมาจากการทำงานนะคะ ลองมาดูกันค่ะว่าสัญญาณเตือนจากร่างกายเขาบอกอะไรเราบ้าง ว่าจะต้องดูแลสุขภาพแล้วนะ ก่อนที่จะสายเกินแก้ไปติดตามข้อมูลด้วยกันค่ะ กว่า10%ของคนเมืองจะมีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมที่มีสาเหตุมาจากอายุที่มากขึ้นและมลพิษต่างๆ ที่สำคัญพฤติกรรมการทำงานก็นับว่าเป็นปัจจัยให้เกิดความเสี่ยงสูงที่สุดด้วยสภาพการทำงานที่ต้องเร่งรีบก็ล้วนแล้วแต่มีส่วนทำให้พฤติกรรมของคนเปลี่ยนไปค่ะทั้งการใช้คอมพิวเตอร์วันละหลายชั่วโมงการอดนอนอดหลับอดนอนเพื่อทำงานให้เสร็จทำให้ร่างกายของเราต้องแบกรับภาวะความตึงเครียดปราศจากการผ่อนคลายซึ่งก็จะส่งผลร้ายต่อร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นมาดูกันนะคะว่าตอนนี้ยังมีโรคอะไรอีกบ้างที่กำลังเกาะติดชีวิตคนเมืองเป็นเหมือนกับสัญญาณเตือนก่อนจะพัฒนาเป็นโรคที่ร้ายแรงเพิ่มขึ้นค่ะ 1. ไมเกรน เป็นลักษณะของโรคปวดศีรษะเรื้อรัง เคยรู้สึกไหมคะว่าเวลานั่งทำงานเครียดเราจะรู้สึกปวดหัวตึบๆบริเวณขมับด้านหน้าศีรษะหรือด้านหลังต้นคอนี่แหละค่ะจะเป็นสัญญาณเตือนให้เราได้รู้ล่วงหน้าว่าสภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคไมเกรนเกิดขึ้นแล้วสาเหตุหลักเกิดจากการเกร็งตัวสะสมของกล้ามเนื้อบริเวณบ่าและคอจนจับตัวเป็นก้อนที่เรียกกันว่าจุด trigger point และจุดนี้นี่แหละไปกดทับบริเวณเส้นเลือดที่นำออกซิเจนไปเลี้ยงศีรษะทำให้เส้นเลือดหลังจุด trigger point เกิดการขยายตัวผิดปกติส่งผลทำให้เลือดและออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอจึงทำให้เกิดอาการปวดศีรษะขึ้น นอกจากนี้แสงแดด ความร้อน การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ และการขาดฮอร์โมนบางชนิด ก็ถือเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดไมเกรนได้เช่นเดียวกัน ไมเกรนมักจะพบในช่วงอายุ 10-50 ปี อัตราเฉลี่ยเพศหญิง18% เพศชาย6% วิธีการดูแลให้ห่างไกลจากไมเกรนก็สามารถทำได้ง่ายๆ เช่น พักผ่อนให้เพียงพอ อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเท ไม่ร้อนจนเกินไป
บริหารกล้ามเนื้อบริเวณบ่าและคอให้มีการยืดหยุ่นอยู่เสมอ เพื่อเลี่ยงการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ เปลี่ยนอิริยาบถในการนั่งทำงานเพื่อลดการเกร็งตัวสะสมของกล้ามเนื้อ หรือปรึกษาแพทย์ นักกายภาพบำบัดเพื่อทำการกดจุดสลาย trigger point บริเวณกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย 2. สภาวะเสียสมดุล ปกติร่างกายของมนุษย์นั้นจะถูกออกแบบขึ้น เพื่อรองรับภาวะรบกวนต่างๆจากสิ่งแวดล้อม พร้อมขจัดและปรับระบบให้สามารถทำงานได้อย่างปกติ มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยจะมีสมองเป็นจุดศูนย์รวมของการทำงานของร่างกายค่ะ สมองของเราจะทำหน้าที่ออกคำสั่ง และส่งคำสั่งนั้นไปตามเส้นประสาทเพื่อไปควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในร่างกายทุกระบบ รวมทั้งกล้ามเนื้อและข้อต่อต่างๆด้วย ซึ่งระบบรากประสาททั้งหมดออกมาตามแนวกระดูกสันหลัง แต่ถ้าหากว่าแนวกระดูกสันหลังเสียสมดุลมาอยู่ในแนวความโค้งที่ปกติ เช่น ค่อม งอ คด แอ่น สาเหตุหลักก็จะมาจากการนั่งทำงานในออฟฟิศที่ผิดวิธี หรือทำงานในลักษณะซ้ำๆกันตลอดทั้งวัน ส่งผลทำให้กล้ามเนื้อทานไม่ไหว ร่างกายก็จะฟ้องออกมาในรูปแบบของความเจ็บปวดต่างๆ เช่น ปวดหลังเรื้อรัง ปวดคอ ชา หรือแขนขาไม่มีแรง โดยในระยะแรกก็อาจจะไม่แสดงผลอย่างชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเกิดละเลยก็อาจจะรุนแรงถึงขั้นทับเส้นประสาท อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ หรือแม้แต่ส่งผลทำให้เป็นโรคภัย ระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆ ผิดปกติไปด้วยค่ะ การดูแลและการป้องกันนั้นก็จะมีวิธีง่ายๆ ซึ่งสามารถทำได้ด้วยตัวเองทุกวัน โดยการคืนความสมดุลให้กับโครงสร้างทางร่างกาย เช่นการยืดหยุ่นร่างกาย ไม่อยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานเกินไป เพื่อลดอัตราการเกร็งกล้ามเนื้อ หรือไม่ทำให้กล้ามเนื้อต้องทำงานหนักมากเกินไป หรือเพิ่มการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ บริเวณกระดูกสันหลัง ทั้งเดิน ยืน นั่ง นอน เพื่อจะเพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ เนื่องจากกล้ามเนื้อเป็นตัวยึดให้กระดูกอยู่ในแนวปกติ ถือเป็นการคงสภาพให้โครงสร้างร่างกายอยู่ในภาวะที่สมดุลเป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังสามารถทำการปรึกษากับนักกายภาพบำบัด เพื่อทำการปรับโครงสร้างร่างกาย พร้อมกับปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิตไลฟ์สไตล์ใหม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ 3. กระดูกสันหลังคดงอ อาการปวดหลังเรื้อรัง หนุ่มสาวชาวออฟฟิศสมัยใหม่ที่นั่งทำงานอยู่กับโต๊ะ ใช้ชีวิตคร่ำเคร่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เกือบวันละ 8 ชั่วโมง ใส่รองเท้าส้นสูงบ่อยๆ เคยลองสังเกตตัวเองดูไหมคะว่าร่างกายสะสมความอ่อนเพลีย และเมื่อยล้าไว้มากน้อยขนาดไหน และรู้หรือไม่ว่านี่ล่ะเป็นสาเหตุเริ่มต้นของโรคปวดหลังเรื้อรัง โดยค่าเฉลี่ย80%มักจะเคยมีอาการปวดหลังสักครั้งในชีวิต และกว่า20%จะพบว่ามีอาการปวดหลังแบบเรื้อรัง มาจากกระดูกสันหลังที่คดงอนั่นเองค่ะ วิธีการรักษาที่นิยมทำกันโดยทั่วไปปัจจุบันนี้จะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกัน นั่นคือการรักษาด้วยการให้ยาและกายภาพบำบัดแบบ passive ซึ่งจะช่วยลดอาการปวดได้เป็นอย่างดี แต่ไม่ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอย่างพอเพียงที่จะป้องกันอาการปวดซ้ำซากในอนาคตได้นะคะ ส่วนวิธีการรักษาแบบ Active Rehabilitation นั้นถือเป็นแนวทางใหม่ที่ได้รับความนิยมในต่างประเทศค่ะ เป็นที่ยอมรับกันว่าสามารถระงับปัญหาอาการปวดเรื้อรังได้อย่างถาวร จะดีกว่าการรักษาแบบเดิมๆ และการออกกำลังกายที่เน้นตรงกล้ามเนื้อในส่วนที่มีปัญหา โดยออกแบบโปรแกรมให้เข้ากับเฉพาะตัวบุคคล และมีผู้ดูแลควบคุมใกล้ชิดนั้นได้ผลดีกว่าการออกกำลังกายตามลำพังตัวคนเดียวอย่างชัดเจน 4. ปลอกหุ้มเอ็นข้อมืออักเสบ เอ็นกล้ามเนื้อต้นคออักเสบ อีกโรคที่คุกคามอย่างเงียบๆ คงจะหนีไม่พ้นปลอกหุ้มเอ็นข้อมืออักเสบ เอ็นกล้ามเนื้อต้นคออักเสบ ที่กำลังขยายวงกว้างในกลุ่มคนที่ต้องนั่งทำงานกับคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ สาเหตุหลักเกิดจากการใช้ข้อมือในการยึดจับสิ่งของหรือเมาส์คอมพิวเตอร์ในท่าเดิมๆเป็นระยะเวลานานทำให้กล้ามเนื้อกดทับเส้นประสาทและเส้นเอ็นจนอักเสบและเกิดพังผืดยึดจับบริเวณนั้นเป็นจำนวนมากหรืออาจจะเกิดจากการทำงานของเส้นประสาทที่ส่งสัญญาณผ่านท่อนแขนจากข้อศอกไปยังบริเวณข้อมือซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เกิดอาการปวดของปลายประสาทหรือเส้นเอ็นบริเวณต้นคอเกิดการอักเสบนั้นเกิดจากสาเหตุเดียวกัน อยากห่างไกลความเสี่ยงเราจำเป็นต้องเลือกวิธีปฏิบัติง่ายๆในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณมือและข้อมือทุก 15-20 นาทีหรือปรึกษานักกายภาพบำบัดที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านการรักษาแบบ Manual Therapy หรือการบำบัดด้วยวิธีการใช้มือเป็นหลักผสานเข้าไปกับการใช้เครื่องมือบำบัดเฉพาะทางเพื่อจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเคลื่อนไหวของข้อต่อต่างๆให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่แต่ในกรณีที่มีการอักเสบรุนแรงก็ควรต้องปรึกษาแพทย์เพื่อป้องกันการเกิดภาวะการบาดเจ็บที่รุนแรงและลดอัตราการผ่าตัดลงค่ะ 5. หูดับ โรคประสาทหูเสื่อม อีกหนึ่งภัยคุกคามที่คนเมืองควรจะรู้กับปัญหาหูดับ หรือโรคประสาทหูเสื่อม ซึ่งส่วนมากก็เกิดจากปัจจัยหลายสาเหตุค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กรรมพันธุ์ โรคบางชนิด หรือปัจจัยจากสิ่งแวดล้อมภายนอกเป็นต้น ส่งผลทำให้ระดับการได้ยินลดลง โดยปกติแล้วประสาทหูจะเริ่มเสื่อมทีละน้อยๆ ในช่วงอายุประมาณ 30-50 ปีขึ้นไป แต่ปัจจุบันนี้ความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในไลฟ์สไตล์ของคนเมืองมากขึ้น การใช้โทรศัพท์มือถือนานๆ ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคประสาทหูเสื่อมได้เช่นเดียวกันค่ะ
อย่าลืมสังเกตอาการเตือนจากร่างกายของเราก่อนที่จะเป็นโรคร้ายที่รักษาได้ยากนะคะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพามาติดตามการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับสภาวะโรคต่างๆ สักครู่เดียวค่ะ
วันนี้ออมกับสลากออมสินพิเศษ 2 ปี สุขที่ได้ออมและยังสุขเพิ่มที่ได้ลุ้นเงินล้าน เพราะออมสินเพิ่มเงินรางวัลที่ 1 ให้สูงขึ้นเป็น 10 ล้านบาท เพิ่มเงินรางวัลเลขท้าย 4 ตัว แล้วยังเพิ่มดอกเบี้ยสูงกว่าเดิม รีบเลย ฝากสลากได้ที่ออมสินทุกสาขา หรือฝากผ่านแอปไมโมตั้งแต่ 12 ตุลาคมนี้ สลากออมสินพิเศษ 2 ปี ไม่ต้องเสียภาษี รัฐบาลเป็นประกัน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราได้เกาะติดการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่ 2 หรือไฮด้า2 เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมนั้นมีความรู้ในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของเราให้แข็งแรง และลดการใช้ยานั่นเองค่ะ สัปดาห์นี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาตามต่อเรื่องของการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับสภาวะโรคต่างๆรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ เกาะติดการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่ 2 ที่โรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์ที่ยังคงมุ่งเน้นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญที่ผู้เข้ารับการอบรม สามารถนำไปปฏิบัติ และดูแลสุขภาพของตนเองให้เข้มแข็ง รวมทั้งดูแลบุคคลใกล้ชิดให้ปลอดภัยจากโรค โดยการอบรมในสัปดาห์นี้มีการบรรยายในหัวข้อ การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับสภาวะโรคต่างๆ ก่อนที่จะให้ผู้เข้ารับการอบรมเข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อป ดร.เวชศินี แก้วขันตี อาจารย์คณะกายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวว่า ก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายต้องมีการประเมินร่างกาย ประเมินสุขภาพว่ามีความเสี่ยงต่อสภาวะโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวานหรือไม่ ซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถทำการทดสอบความเสี่ยง คัดกรองสภาวะโรคต่างๆได้ ด้วยการใช้แอปพลิเคชัน Thai CV Risk Score ของโรงพยาบาลรามาธิบดี โดยแอปพลิเคชันดังกล่าวได้ใช้แบบสำรวจประชากร เช่น อายุ เพศ ตัวเลขค่าเบาหวาน ค่าความดัน จากนั้นแอปพลิเคชันจะมีการประเมินความเสี่ยงต่อสภาวะโรคหัวใจ
กล่าวคือการวัดค่าความดันปกติ ตัวบนต้องน้อยกว่า 120 ส่วนตัวล่างต้องน้อยกว่า 80 ถ้าหากเกินกว่าปกติ เช่น ความดันตัวบน 140 ถึง 150 ตัวล่าง 90 ถึง 99 ต้องได้รับการรักษาทานยาภาวะความดันโลหิตสูง ส่วนชีพจรอัตราการเต้นของหัวใจ ค่าปกติควรจะอยู่ที่ 60 ถึง 100 ครั้งต่อนาที นอกจากนี้การประเมินความเสี่ยงต่อโรคหัวใจสามารถทำหลายวิธี เช่น การวัดรอบเอว การวัดรอบสะโพก การวัดไขมันในร่างกายและแรงบีบมือ เพื่อตรวจสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ อย่างไรก็ตามการคัดกรองความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวาน สามารถใช้วิธีการตอบแบบประเมินความพร้อมต่อการมีกิจกรรมทางกาย PARQ โดยตอบคำถาม 7 ข้อ ดร.เวชศินีกล่าวต่อด้วยนะคะว่าวิธีการดูแลร่างกายเพื่อช่วยป้องกันและลดความดันโลหิตสูงนั้น ควรใช้วิธีลดน้ำหนัก ลดการรับประทานอาหารรสจัด รสเค็ม เพิ่มกิจกรรมทางกายด้วยการออกกำลังกาย งดสูบบุหรี่ และกินยารักษาโรคความดันโลหิตสูงเป็นประจำทุกวันทุกเวลา ส่วนโปรแกรมการออกกำลังกายเพื่อลดความดันโลหิตสูง ควรออกกำลังกายแบบวันเว้นวัน หรือ 3-5 วันต่อสัปดาห์ ระยะเวลาการออกกำลังกาย 10-45 นาที เช่น เต้นแอโรบิก เดินเร็ว ปั่นจักรยาน ชกมวย หากพบความผิดปกติขณะออกกำลังกาย เช่น ใจสั่น ความดันโลหิตสูง 240 ถึง 110 แน่นหน้าอก มีอาการเหนื่อยล้า วิงเวียนศีรษะ ควรต้องหยุดออกกำลังกายทันทีค่ะ สำหรับการประเมินความเสี่ยงต่อสภาวะโรคเบาหวาน ต้องใช้วิธีเจาะเลือดหลังงดน้ำและอาหาร 8 ชั่วโมง ถ้าหากพบว่าภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำกว่า 70 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร มีอาการตัวสั่น เหงื่อออก วิงเวียนศีรษะ มองภาพไม่ชัด อารมณ์เหวี่ยง ควรหยุดออกกำลังกาย และใช้วิธีการอมลูกอมอย่างน้อย 3 เม็ด ดื่มน้ำหวาน รับประทานอินทผลัม และดื่มน้ำผลไม้เพื่อช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น ส่วนโปรแกรมการออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคเบาหวาน ควรออกกำลังกายแบบวันเว้นวัน หรือ 3-5 วันต่อสัปดาห์ ระยะเวลาในการออกกำลังกายอย่างน้อย 10 นาที วันละ 30 นาที ถ้าหากว่าต้องการลดน้ำหนัก ควรออกกำลังกายสัปดาห์ละ 150 นาที แล้วเน้นให้ออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน เช่น การเต้นแอโรบิก หรือการเดินเร็ว ดร.เอกรัตน์อ่อนน้อมจากวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวว่าการออกกำลังกายที่เหมาะสมในแต่ละบุคคลต้องรู้สมรรถภาพร่างกายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ โดย 5 ส่วนประกอบของร่างกายต้องมีความสมส่วน คือมวลกล้ามเนื้อ เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย ความแข็งแรงของมวลกระดูก ระบบการหายใจ และน้ำในร่างกาย ทั้งนี้โปรแกรมการออกกำลังกายต้องใช้หลัก FITT ประกอบด้วย Frequency ความถี่ในการออกกำลังกาย Intensity ความหนักในการออกกำลังกาย Time ระยะเวลาในการออกกำลังกายที่ต้องควบคุมความแรง และ Type รูปแบบหรือชนิดของการออกกำลังกาย
สอดคล้องกันกับอาจารย์เพ็ญศินีพนาสิริวงศ์วิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลที่ได้กล่าวแนะนำว่าก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายต้องมีการสำรวจตัวเองก่อนค่ะโดยใช้วิธีการวัดชีพจรที่ข้อมือหรือซอกคอโดยใช้เวลา1นาทีซึ่งการคำนวณชีพจรอย่างละเอียดเหมาะสำหรับผู้ที่มีสภาวะโรคต่างๆเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอันตรายขณะออกกำลังกายนั่นเอง ทั้งนี้องค์ประกอบของการออกกำลังกายก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายต้องเริ่มวอร์มอัพร่างกายเพื่อกระตุ้นให้อุณหภูมิในร่างกายเพิ่มขึ้นด้วยวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อจากนั้นให้ออกกำลังกายเป็นระยะเวลา30นาทีพอครบระยะเวลาก็ให้เริ่มผ่อนเบาลดความหนักในการออกกำลังกายลงโดยใช้วิธียืดเหยียดกล้ามเนื้ออีกครั้งซึ่งก็ถือเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อกล่าวโดยสรุปก็คือการออกกำลังกายเปรียบเสมือนเป็นยาหากออกกำลังกายอย่างถูกต้องและทำตามกระบวนการทุกขั้นตอนเพื่อป้องกันและลดการเกิดอาการบาดเจ็บขณะออกกำลังกายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการบริหารร่างกายตามสภาวะโรคหรือการออกกำลังกายตามสภาวะโรคต่างๆคุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะอย่าลืมนะคะเรื่องการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่เราละเลยไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงค่ะ สถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีนมหาวิทยาลัยหัวเฉียวร่วมกับมหาวิทยาลัยปักกิ่งเปิดรับสมัครหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนรุ่นที่ 5 หรือวทจ.5 เรียนทุกวันอังคารเดือนมกราคมถึงมิถุนายน 2566 ระหว่างเวลา 13 น.ถึง 18 น.30 น.ณ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวยศเสและโรงแรมยูสาทรเปิดรับสมัครถึง 15 พฤศจิกายน 2565 โทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0902209838 02 312 6387 หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02 312 6300 ต่อ 1546
โรงพยาบาลสิงห์บุรี เชิญชวนผู้สนใจร่วมกิจกรรมประกวดการออกแบบตราสัญลักษณ์ หรือโลโก้โรงพยาบาล ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวม 23,000 บาท โดยตราสัญลักษณ์ที่เข้าประกวดต้องสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทภารกิจขององค์กร สื่อถึงวิสัยทัศน์ในการให้บริการดูแลประชาชนด้วยความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ และภาคีเครือข่ายภายใต้ค่านิยมสิงห์ รวมทั้งนำไกรสรราชสีห์สัญลักษณ์จังหวัดสิงห์บุรี และสีฟ้า ซึ่งเป็นสีประจำโรงพยาบาลสิงห์บุรี เป็นส่วนประกอบของโลโก้ ออกแบบให้มีความทันสมัยมีเอกลักษณ์ และเป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือ ทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจและจดจำง่าย ทั้งนี้บุคคลทั่วไปไม่จำกัดอายุและสัญชาติ สามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้สูงสุดไม่เกิน คนละ 3 ผลงาน โดยรางวัลชนะเลิศ จะได้รับเงินสด 10,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 จะได้รับเงินสด 5,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 จะได้รับเงินสด 3,000 บาท และรางวัลชมเชยจะได้รับเงินสด 1,000 บาท สามารถส่งผลงานเข้าประกวดด้วยตนเอง ได้ที่งานประชาสัมพันธ์ อาคารหลวงพ่อแพร 94 ปี โรงพยาบาลสิงห์บุรี โดยวงเล็บมุม 2 ด้านล่างขวา ประกวดออกแบบโลโก้โรงพยาบาลสิงห์บุรี หรือส่งทางไปรษณีย์แบบลงทะเบียนหรือ EMS ถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิงห์บุรี 917/3 ถนนขุนสันตำบลบางพุทราอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี 16,000 วงเล็บมุม 2 ด้านล่างขวา ประกวดออกแบบโลโก้โรงพยาบาลสิงห์บุรี เริ่มส่งผลงานได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน 2565 ประกาศผลการคัดเลือกวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ทางเว็บไซต์โรงพยาบาลสิงห์บุรี
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ